ข้อ 4 4,860 หาร 30 หาร 5 จากโจทย์มีเครื่องหมายใดกับเครื่องหมายใดบ้างคะ มี หารและ หาร มีเครื่องหมายหารเหมือนกัน เราก็จะทำจากทางซ้ายไปก่อนเลยค่ะ ก็คือเราจะนำ 4,860 หาร 30 เป็นลำดับขั้นที่ 1 หลังจากที่เราได้คำตอบจากการนำ 4,860 หาร 30 แล้ว เราจะนำคำตอบที่ได้ไปหารด้วย 5 เป็นลำดับขั้นที่
Olymp Trade คืออะไร
2 ลำดับขั้นการคำนวณขั้นที่ 1 ก็คืออะไรคะ หาร ลำดับขั้นการคำนวณขั้นที่ 2 ก็คือ หาร อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ